สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในโรงเห็ดขอนนะคะ เริ่มจะได้กรีดถุงแล้วนะคะ ก็แทงดอกออกมาบ้างแล้วนะคะ หลังจากที่เราขยายปากถุงไปนะคะ เมื่อวาน นี่นะคะ บางก้อนก็มีเริ่มมีดอกออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ เพราะเห็ดขอนนะคะ เขาจะชอบอุณหภูมิที่ค่อนข้างร้อนหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มแทงดอกออกมาบ้างแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ แค่นี้ก็เริ่มกรีดกรีดปากถุงออกไปออกไปได้แล้วนะคะ นี่นะคะ นะคะเห็ดขอนนะคะ หน้าเขาจะดำดำไปเรื่อยๆนะคะ แต่ก็เป็นปกติของเห็ดขอนนะคะ หน้าก้อนเขาจะดำนะคะ นี่นะคะ ออกมาเยอะเลยนะคะ แค่นี้ก็เราก็กรีดได้แล้วนะคะ กรีดปากถุง สวยงาม นี่นะคะ เห็ดขอนดำนะคะ ทำก้อนเอง เปิดดอกเองนะคะ อีกฝั่งนึงก็เริ่มมีดอกมาแล้ว นี่นะคะ เริ่มแทงดอกมาแล้ว นี่นะคะ หน้าแรกก้านเขาก็จะใหญ่นะคะ ออกมาแทบแทบทุกก้อนแล้วนะคะ แล้วก็จะเริ่มกรีดปากถุงนะคะ ก้อนที่เขามีดอกแทงออกมานะคะ